You better love me again. You better love me again.
โอเคครับก็กราบสวัสดียังพ่อแม่พี่น้องชาวสล็อตออนไลน์ทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ Hiano OK นะครับผมและ Hiano อยู่กับเว็บยูเพจ79นะเป็นเว็บเดียวเว็บเดียวที่ Hiano เล่นเป็นประจำนะครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะมารีวิวเกมใหม่นะครับผมเกม Rider Jane Capital One ครับทุยไม่รู้เกมมันอ่านว่าอะไรนะ ก็เป็นเกมใหม่ของค่าย PG นะครับที่เพิ่งเข้ามาได้ประมาณ 2-3-4 วันก็เพิ่งจะมีเวลาได้รีวิวนะ ก็วันนี้ขอเดินในทางสายทุนน้อยแล้วกันนะครับผมทุน200กว่าบาทนะว่าเกมนี้มัน เหมาะ หรือเปล่ากับสายทุนน้อยอย่างพวกเรา ไปฮะ <laughs> ทุน261 บาทนะครับผมก็ <coughs> ไป เดี๋ยวเบรก2 บาทเดี๋ยวเราไปดูอัตราการจ่ายมันก่อนไหมนะว่ามันเป็นแบบไหนครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับก็คล้ายๆเกม PG ทั่วไปนะครับผมแต่ Y มันจะเป็น Y Rock นะครับผม Y เกมนี้นะ ตัวคูณก็ขึ้นอยู่กับ Y ว่า scatter 3ตัวนะครับผมก็ ตัวเหมือนกันเรียงกัน3แถวนะครับผมก็ได้กินนะครับผมก็ไปเริ่มที่10รอบ อันนี้คือการอุ่นเครื่องนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะก็เกมนี้ไม่มีซื้อ future ฟรีสปินนะครับผมเป็นการปั่นล้วนๆนะครับปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่น เชด ก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียแล้วเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปกับช่องของเฮียด้วยนะครับนะ ก็ขอบคุณหลายๆนะสำหรับ1ไลค์1 Subscribe นะครับผมก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่อยากเข้าร่วมกลุ่มรักที่ทามของเฮียก็ add ไลน์เฮียมาได้นะเดี๋ยวเฮียทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปแล้วนะครับผมไปลุยที่ bet 4 บาทเลยนะครับผมไป auto ไปเลยไป จะรอดหรือเปล่าจะเข้าฟรีเกมให้เราหรือเปล่าเดี๋ยวมารุ้นกันนะ แต่เห็นสมาชิกกลุ่มเขามารีวิวก็มันค่อนข้างที่จะเกลือนะ เกมนี้นะ แต่เฮียก็ไม่รู้เฮียก็เพิ่งมาเล่นนะ โอเคนี่ครับวายล็อก3รอบนะ นี่ไงนี่คือ feature ที่ดีของเกมนี้นะวายล็อกนะ ยิ่งล็อกแถว2แถว3แถว4ติดกันนี่บอกเลยบึ๊บบึ๊บบึ๊บนะเกมนี้นะมีโอกาส combo แบบไหลๆเลยนะ เจโด ล็อก2ล็อก3โอเคนี่นะ3รอบนะคือแมวแถวแรกลุ้นตัวแพงให้มันมาแถวแรกนะ แมวไม่มาแถว3โอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นี่คือเรา ถ้าเราไม่เข้าฟรีเกมคือเราต้องลุ้นให้วายมันลงนะติดต่อแถว2แถว3แถว4แถว5อย่างเงี้ย แม่งแตกอะยังไงก็แตกนอกอะไหลๆอยู่แล้วอะ ผมพกทุนมา250แล้วก็จะลองแบบ ปั่นๆดูนะว่าจะรอดหรือเปล่านะ ที่จริงทุน260พูดผิด ทุน260เดี๋ยวออโต้ก่อนเดี๋ยวค่อยคุยทุน260นี่ถือว่าเยอะนะครับ นะ แบบสามารถแบบปั้นเกมบางเกมให้แบบแตกหลักพันได้เลยนะ โอ้ดูดิ มันไปวายมันไปติดอยู่ไกลเกินอะแถว4แถว5มาตรฐานเลยคือติดอยู่แถว2แถว3เงี้ยมาตรฐาน เริ่มเงียบแล้วว่ะคุณดูแม่ง อย่างวะ เฮ้ย เอาว่ะมาไวเว้ย เยโดเป็นวายมาเพื่อนโอ้ยเลยไปว่ะเลยไปอีกแล้วเพื่อนมาเร็วสักครั้งหนึ่งเห็นฟิวเจอร์ ไม่ได้เห็นว่ะ เอ้ารอบนี้ต้องมาว่ะรอบนี้ต้องมานะยังไงก็มานะ มาแน่ๆนะ มาเถอะนะ มาสิเรามาเป็นแฟนพี่ก็ได้เถอะมาเรียบร้อยครับ มาแล้วนะ เยโด รู้เรื่อง เราคงไม่เหมาะกับฟรีเกมของเกมนี้นะผมเชื่อแบบนั้น <laughs> ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับผมก็ออกไปไหนไม่ได้นะครับหรือว่าอยู่บ้านนะว่างๆไม่มีอะไรทำก็เข้ามารับชมคลิปเฮียได้นะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่ได้แนะนำให้ทำตามหรือเล่นตามนะแล้วก็ถ้าอยากให้เฮียเล่นเกมไหนก็ request กันเข้ามาได้ครับหรือว่าคอมเมนต์กันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนะครับผมเดี๋ยวเฮียจะไปจัดให้เลยนะ จัดให้แบบแจ่มๆเลยนะ อุ้ยแมว โอ้โหนี่หมดทุนไป ครึ่งหนึ่งแล้วเนี่ย ยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยนะคนดูแถว3มาดิ9ไปดิ อะไรโอ้โห แถว3แถว4ได้เรื่องเปล่าวะเนี่ยเรื่องบอกแล้วมาตรฐานคือแถว2แถว3 กริบ เฮ้ย ได้วะเพื่อน เจโดเงียบจัด เนี่ยมาตรฐานคืออย่างนี้วายแบบนี้คือวายมาตรฐาน หีบสมบัติมาอุ้ยวายมาแถว3แถว2 40หีบสมบัติมา โบ๊ะไม่มาว่ะติดวายแถว4เอา เอ้ยแคตเตอร์ต้องลงแล้วป่ะจังหวะนี้โบ๊ะโบ๊ะโบ๊ะเยดโดเงียบกริบได้ big win มาที่96 บาทนะครับผมบอกแล้วนะครับถ้าวายติดแถว2แถว3นี่ ลุ้นไหลๆได้เลยอ่ะ ไปครับขึ้น bet 5 บาทเลยนะมันแตกแล้วนะเราต้องขยับขยาย bet ขึ้นไป ไป auto 50 รอบ ยอมมันฮะ แมว สุดยอดไปดิ7 บาทไปดิ9ไปดิ50 ตังค์ทุย โอ้โหดูดิวายติดแถว3แถว4ไม่ได้เลย ไปดิ โอ้โหดูดิ ดูทรงแล้วเกมนี้ไม่เหมาะนะครับไม่เหมาะเลยสำหรับ ท่านผู้ชมสายทุนน้อยทั้งหลายนะครับ อย่าคิดที่จะเข้ามาเล่นมันนะฮะ ช่วงหลังๆนี่ PG ออกเกมใหม่มานี่ดูดีสุดก็เกม Jurassic Kingdom นะที่ดูดีสุดนะฮะ ผมว่านะ ตรงนั้นก็มีซูชิมีอะไรอีกนะโอ้โห บรรลัยเลยนะมีซูชิมีนางเงือก บอกเลยโคตรบรรลัยไส้เลย ซูชินี่ก็ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยโอ้โหฟรีเกมเข้าที ต้องมาลุ้นอีกมันจะหมุนเป็นอะไร ถ้าไม่หมุนเป็นวายคือเจ๊งอย่างเดียวนะครับเกมซูชิอ่ะคือมันต้องเปลี่ยนเป็นวายอย่างเดียวถึงจะไม่เจ๊งอ่ะถึงจะรอดอ่ะ เนี่ยติดอย่างเงี้ยยังไงก็แตกบึมอ่ะบอกเลยแมวสวยบุ้มปากเป็ดขีดสมบัติมา เด็ดโดมาดี54บอกแล้ว นี่ไงครับ นี่ไงครับนี่ไงครับที่ผมพูดอ่ะ ถ้าวายมันติดแถว2แถว3อ่ะ ลุ้นแค่ให้ตัวแพงมันล่วงนะ ไม่ไงก็มาวายล็อกด้วย ยอดด้วยล็อก3รอบ เมื่อวานนี้ก็มี คนดูเขา request เกมมานะครับเกมน้ำแข็งกับไฟเฮียก็ไปจัดให้ดูแล้วนะก็เละนะครับแห้งแข็งเหมือนเดิมนะ เป็นเกมที่เฮียไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเล่นนะถ้าไม่มีคนดู request หรืออะไรเข้ามานะ ส่วนมากเฮียก็หมกมุ่นอยู่กับเกมที่เฮียคิดว่าเล่นแล้วมันโอเคนะ เกมไหนไม่โอเคเราจะเข้าไปเล่นมันทำไมใช่ไหมล่ะเนาะคุณดูนะ เอาละครับเหลือทุน100 บาทสุดท้ายนะรู้สึกว่ามันจะปั่นไม่ขึ้นแล้วนะ มา <coughs> โอ้โห จิตโด ไปครับเดี๋ยวลองกดมือบ้างนะเปิดเทอร์โบเลยนะ ถ้ามันจะเข้ามันก็เข้าอ่ะนะถ้ามันไม่เข้ากดให้ตายแม่งก็ไม่เข้าหรอก ดูดิดูดิดูดู3 บาทสุดท้ายครับ3 บาทสุดท้ายนะ โบ๊ะเรียบร้อย เจ๊งบังเท่ง260หมดไปเป็นที่เรียบร้อยก็สรุปเลยแล้วกันว่าฟรีเกมมันเข้ายากมากเลยนะ ก็คือปั่น auto ไป100 กว่ารอบนะแล้วก็กดมืออีกแล้วโอ้โห ก็โอเคครับเกมนี้ ถือว่าไม่โอเคนะสำหรับผมนะค่อนข้างที่จะเกลือนิดนึงแล้วก็ การลงของตัวฟรีเกมนั้นลงยากมากเลยเราต้องลุ้น combo อย่างเดียวนะ combo ลุ้นวายให้มันล็อกตรงจุดลุ้นให้มัน combo นะ ก็โอเคครับสำหรับวันนี้เฮียก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปเฮียและชอบนะครับเฮียก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเปิดทั้งหมดด้วยนะครับเวลาเฮียลงคลิปใหม่ๆมันจะได้แจ้งเตือนนะแล้วก็อยากให้เฮียเล่นเกมไหนอะไรยังไงก็ request กันเข้ามาได้นะครับผมนี่ก็เฮียก็ลาไปก่อนบ๊ายบาย